Ford Ranger รุ่น XL+ จะมีระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ซึ่งแบ่งด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบครับ ระบบความปลอดภัยในแบบแรกจะเป็นแบบ Active ครับ ระบบ Active จะได้แก่ตัวระบบเบรก เอ บี เอส หรือระบบป้องกันการล้อล็อก ระบบตัวนี้จะเข้ามาทำงานในช่วงจังหวะที่ว่า สมมุติถ้าเกิดเราทำการขับขี่อยู่ตามปกติ แล้วเกิดมีการเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน จนเกิดทำให้ตัวล้อมีการหยุดหรือล็อกตาย ซึ่งอาการประมาณนี้ครับจะส่งผลทำให้พวงมาลัยไม่สามารถควบคุมได้ แล้วจะทำให้รถเสียหลักครับจนก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งตัวระบบ เอ บี เอส ตรงนี้ครับจะเข้ามาช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกครับด้วยการส่งแรงดันน้ำมันเบรกให้ตัวผ้าเบรกมีการจับและคลายแบบรวดเร็วครับเพื่อให้ผู้ขับขี่ยังคงสามารถควบคุมรถเพื่อหักสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้าได้ ระบบเบรกตัวที่สองครับนั่นคือระบบ EBD หรือระบบกระจายแรงเบรก ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างความสมดุลหรือสร้างความ balance ให้กับเบรกทั้งสี่ล้อ ซึ่งตัวระบบจะเข้าไปทำการจับความเร็วที่ล้อรวมไปถึงเรื่องของตัวโหลดน้ำหนักบรรทุก เพื่อให้ทุกครั้งที่เวลาเราเหยียบเบรกครับให้เราเกิดความสมดุลได้ เพื่อที่ตัวระบบเบรกจะได้ไม่มีน้ำหนักมาสูงจนเกินไป หรือว่าเบาจนเกินไป ตรงนี้จะสร้างข้อดีครับให้กับระหว่างการขับขี่ครับทำให้เราสามารถควบคุมรถในขณะที่เราเหยียบเบรกได้แม่นยำและก็ดีมากขึ้น ตัวที่สามครับนั่นคือตัวระบบเสริมแรงเบรก ตัวระบบตัวนี้ฮะจะเข้ามาช่วยทำให้ตัวระบบเบรก เอ บี เอส และตัวระบบเบรก EBD สามารถสร้างความแม่นยำในการเบรกได้มากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบบช่วยเสริมกับอีกสองตัวก่อนหน้านั่นเองครับ ถัดมาจะเป็นระบบ Passive ครับ นั่นก็คือตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้า อุปกรณ์ความปลอดภัยตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งของตัวถุงลมนิรภัยจะอยู่ที่บริเวณพวงมาลัยตำแหน่งของคนขับ และตำแหน่งที่นั่งผู้โดยสารที่อยู่เบาะตอนหน้าของตัวรถ ซึ่งตัวถุงลมลูกที่สองตรงนี้ฮะก็จะถูกติดตั้งไว้อยู่ตรงชุดคอนโซลหน้านะฮะในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินแบบอัตโนมัติครับตัวระบบตรงนี้ฮะจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเข้าเงื่อนไขเรื่องของการนำเอาตัวโทรศัพท์มือถือของเราครับเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวระบบซิงค์หรือว่าชุดหน้าจอวิทยุของเรา โดยตัวระบบจะทำการโทรออกโดยแบบอัตโนมัติครับเมื่อรถประสบอุบัติเหตุครับจนถึงขั้นทำให้ตัวถุงลมนิรภัยระเบิดออกและเครื่องยนต์ดับครับ